พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงเปิดงานสัปดาห์พุทธชยันตีที่เสถียรธรรมสถาน วันนี้เวลา 14:20 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปยังเสถียรธรรมสถานเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานเปิดงานสัปดาห์พุทธชยันตีภายใต้การประชุมเชิงปฏิบัติการค่ายเยาวชน 3D ดีดีดีงดเหล้าบุหรี่ทั่วไทย ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้นในวาระพิเศษที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ครบ 2,600 ปีในวันวิสาขบูชา 4 มิถุนายน 2555 โดยจัดค่ายอบรมนักเรียนนักศึกษารวม 360 คนระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 พฤษภาคม 2555 เพื่อเป็นเยาวชนต้นแบบที่มีสุขภาพดีภายใต้แนวคิด 3D คือปฏิบัติดีตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ดื่มเหล้าและไม่สูบบุหรี่ โดยมีการถ่ายทอดความรู้พฤติกรรมเสี่ยงทางสุขภาพโดยเฉพาะปัญหาและผลกระทบที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเจ็บป่วยจากโรคเรื้อรังเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงและโรคมะเร็งเป็นต้น อันเป็นการปลูกจิตสำนึกเยาวชนไทยให้เดินเข้าสู่หนทางปลอดภัยเพื่อชีวิตที่มีสุขภาวะดีมีคุณภาพและใช้ชีวิตที่สุขสงบอย่างเป็นประโยชน์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการสัปดาห์พระพุทธชยันตีซึ่งสื่อถึงความหมายการเชิญชวนประชาชนทำหัวใจให้รู้ตื่นรู้เบิกบานร่วมกันปฏิบัติธรรมเป็นพุทธบูชาถวายพระพุทธเจ้าและร่วมกันทำความดีถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการ 3D นิทรรศการการศึกษาของเยาวชนและพระพุทธรูปปางประสูติทรงถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุและทรงรดน้ำต้นโพ